ท่านนะครับผมนิวหนวดครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่งาน Exclusive Press Interview ฟ้าพยับครับ ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับต้อนรับเลยทีมนักแสดงยังไงเนี่ยฮะคุณ อ่าตอนนี้ทุกคนงงเลยนะสรุป นักแสดงจะนั่งได้หรือนั่งไม่ได้จ๊ะหรือยังไงจ๊ะโอเคยืนไปเลยครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงฟ้าพยับครับ นะฮะอ่ะมาเลยนะฮะเรามีผู้กำกับด้วยยืนเลยยืนตรงนี้ยืนถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อนอย่าดื้ออย่าซนอย่าดื้ออย่าซนอ่ะ part แรกนะครับให้ทุกท่านถ่ายภาพรวมก่อนได้เลยนะฮะโอเคอนิสานูราฮา ไทยซูเปอร์โมเดลของเรานะฮะ โอเคเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับมองกล้องกลางก่อนได้เลยนะฮะ ละครฟ้าพยับนะครับออกอากาศมาสองตอนแล้วนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า มาได้เลยนะครับและดูย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชันคืออะไรนะฮะถามพี่อ๊อฟชนะพลได้เลยพี่อ๊อฟรู้ว่าฟ้าพยับคืออะไรนะฮะเออนะฮะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรานะครับผมปกติเรา on air สองทุ่มครึ่งแต่ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับเราจะขยับเวลาออกอากาศเป็นสองทุ่มสี่สิบนะฮะ นะฮะโอเคทุกท่านเสน่ห์การกำกับแบบเฉพาะตัวของพี่สโนวี่นี่บอกเลยว่าโอ้โหถูกใจแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอนชื่อนี้การันตีเรตติ้งนะฮะคุณผู้ชมคุณสโนวี่เรตติ้งไม่เคยต่ำกว่า ยี่สิบ นะฮะ มัน มันเยอะเกินไปเนาะ เมื่อไหร่อะไรฮะ หรอจริงเหรอพี่ได้เรตติ้งหรอนะไงพี่ออส
เอ่อตอนนั้นสิบรถบรรทุก นี่สิบสิบกว่าสิบแปด
เลยนะเออ อะไรครับคุณเข้มอยากจะอะไรครับ
สารวัตรใหญ่ก็สิบเอ็ดเลยนะ
อ่า โอเคแล้วคุณเล่นด้วย ไม่ได้เล่น เอาแล้วพูดทำไม <laughs> เพราะฉะนั้น part นี้ครับขอเรียนเชิญพี่สโนวี่สัมพัฒน์ผู้กำกับละครฟ้าพยับครับผมขึ้นมาพูดคุยกับนิวหนวดนะครับตรงนี้ได้เลยครับพี่โอ้โหมาครับเดี๋ยวขอไมค์นิดนึงนะฮะ กับผลงานที่โอ้โหนิวบอกเลยว่ามันได้ใจแฟนละครจริงๆพี่วี่
ครับผมครับ
นะฮะให้พี่วี่ทักทายทุกคนก่อนได้เลยครับ
สวัสดีครับสโนวี่นะครับ ผู้กำกับละครที่อยู่เบื้องหลังงานก็เมื่อก่อนเคยเล่นละครอยู่
ฮะ
ตอนนี้มาอยู่เบื้องหลังแล้วก็เคยกำกับ
ครับ
อ่าสวัสดิ์ใหญ่เริงไทยนะครับของมีเดีย ซึ่งได้เรตติ้งเฉลี่ยปีที่แล้วอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ปีนี้รอลุ้นอีกเรื่องหนึ่งฟ้าพยับว่าจะเป็นไปได้ไหมรอดู
โทษนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังหรือขิงใส่ทุกคนครับ
ไม่ไม่ไม่พูดอยากเป็นเป็นความท้าทายของทีมงานของทีมมีเดียของช่องเจ็ดครับครับ
ครับ ครับกับโปรเจกต์นี้เราทุ่มเทเต็มที่ขนาดไหนครับพี่
โปรเจกต์นี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นเป็น book ที่เราตั้งใจอีกเรื่องหนึ่งซึ่งตอนตอนแรกที่จะรับกำกับครับ บอกว่าพี่เข้มกับพี่ออฟซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากพี่ออฟ คุยกันยาวมากว่าจะรับไหมพี่ออฟบอกว่าจะกลับมาเล่นร้ายอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
พี่เข้มบอกพี่ อย่าให้ผมเลวนะโอ้โหมันเล่นร้ายอย่าให้เลวมันเป็นโจทย์ที่ยากเพราะฉะนั้นผมเลยเป็นโจทย์ที่ที่จะให้เขามั่นใจว่าตัวร้ายแต่คนต้องรักให้ได้ครับ
ครับ อ่า
เรื่องนี้คนต้องรักตัวร้ายแน่ๆกับพี่ออฟส่วนพี่เข้มเป็นอะไรที่ผมอยากให้เขาเล่นละครอยากอยากร่วมงานเขามานานแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าตั้งใจเรื่องแล้วเขามีความตั้งใจในการเล่นถึงแม้ในเรื่องในเรื่องในการถ่ายทำจะมีความสนุกสนานแต่ความจริงจังตอนที่ทำงานจริงๆเขามีความตั้งใจมากครับแล้วก็แม้กระทั่งทีมงานคนอื่น
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างน้องพี่เมย์เป็นครั้งแรกที่ที่เขาจะบอกว่าผมล่อซื้อเขา
ล่อซื้อ
ล่อซื้อมาเล่น
ใช้คำดีๆสิพี่วี่ล่อซื้อเลยเหรอ
คือคือมีเรื่องมาจีบแต่ผมก็จีบเขาบอกว่าอยากให้น้องเมย์มาเล่นเพราะว่าเขามีความน่ารักสดใส
เรื่องจริง ครับ ครับ
เข้ากับ character ของเรื่องเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนอยู่ด้วยกันเนี่ยเคมีต้องตรงกันแน่ๆแล้วตอนออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่าหนึ่งสองคนยังมีเคมีที่แบบเข้ากันแล้วมีความน่ารักสดใสแล้ว
ครับ ครับ
หลังจากนี้สนุกอีกแน่นอน
ครับ คือนิวดูสองตอนแรกอะเห็นเคมีของทั้งเมเมกับพี่เข้มและเมเมกับพี่ออฟ
ครับ ครับ
มันจะเป็นคนละแบบคุณผู้ชมแล้วมันจะแบบว่าคือนิวว่าพี่ balance ดีอ่ะ
ครับ
เออ
มันมันยากครับสำหรับการกำกับเพียงแต่ว่าทุกคนเขาตั้งใจพอบอกกราฟในการเล่นแล้วเขาเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับทุกคนแม้กระทั่งอ่าพี่
ครับ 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 พี่อะไรพี่อะไรพี่อะไร
พี่เอ็กพี่เอ็กพี่
โอ้โห
พี่เอ็ก
โทษนะเป็นงูฉกไปแล้วพี่เขานั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหเอาพี่เอ็ก
ไปมองหาใคร
โอ้โหซึ่งทุกทุกคนเนี่ยตัวละครลับทุกคนเนี่ยมีมีมีเขาเรียกว่ามีมีความลับเยอะในเรื่องมีปมเยอะเพราะฉะนั้นมีเรื่องเรื่องราวเยอะแยะมากสำหรับเรื่องนี้แล้วไม่
มีความลับเหรอ มีปมมีปม
spoil ดีกว่าไหม
เออไม่ spoil แต่พี่มีปมปะเนี่ยไม่มีนะ
เออ มีปมเพราะว่าเรื่องนี้ผมอ่านแล้วมีความสนุกมากแล้วก็ตั้งแต่แรกเราเห็นภาพว่าในเรื่องเมืองสิงสิงสยามเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งพี่ออฟก็เล่นเต็มที่พี่เข้มน้องเมย์แม้กระทั่งนักแสดงทุกคนเนาะที่เราไม่ได้กล่าวถึง
อ่า ครับ ครับ
ขอบคุณมากสำหรับเวลาอันสั้นแต่เรา
ครับ
ให้ให้ละครออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
นิวเชื่อว่าหลายคนน่ะสะกิดใจตั้งแต่ชื่อเรื่องชื่อมันฟ้าพยับ
อ่าฟ้าพยับฟ้าพยับแปลว่าฟ้าที่มืดมน
ความหมายคืออะไรพี่ นี่
ฟ้าอับแสงในเรื่องจะมีในเมืองเนี้ยจะมีความอับแสงของเรื่องของความอาธรรมนะครับซึ่งผมชอบเรื่องเกี่ยวกับธรรมะกับอาธรรมอาธรรมนี่คือความหม่นหมองเพราะฉะนั้นคนที่มาแก้ความหม่นหมองก็ต้องเป็นพระเอกให้ฟ้าสดใสหลังจากที่ฟ้าพยับแล้วต้องเป็นฟ้าที่สดใสนะครับพยับแบบมืดมนเพราะฉะนั้นพระเอกมาจะมีความสดใสต่อไป
ครับ ก็ โอ้โหลึกซึ้งมากเอาขอเสียงปรบมือให้หน่อยฮะสำหรับชื่อเรื่องฟ้าพยับนะฮะโอ้โหอ่ะอย่างที่พี่วี่บอกมีทั้งธรรมะและอธรรม
ครับ
เวลาพูดประโยคนี้พี่มันมีชื่อวนเวียนขึ้นมาอยู่ สองสาม ชื่อเดี๋ยวนิวเชิญเข้ามาคุยตรงนี้เลยได้ไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะรอดูว่าใครเป็นธรรมะและใครเป็นอธรรมนะครับต้อนรับพี่อ๊อฟชนะพลเข้มหัสวีร์และเมเมธัญวีครับ
โอ้โห นะครับโอ้
มาเลย
มาเลยครับ
เชิญครับนี่แหละอ่ะ คุณผู้ชมเลือกนะ ใครจะธรรมะใครจะอาธรรม แล้วอย่าอัดมา late มาก งานเริ่มแล้ว
ออกสื่อได้ด้วย
ออกสื่อไปเลย
โอ้โห
นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับอีกหนึ่งรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปใครธรรมะใครอาธรรมคะเนี่ย
สวัสดีครับพี่เข้ม
ใครใครทำมาใครอาธรรม
ไม่ไม่บอก
มีแต่โดนกระทำ
<laughs> โอ้โหเฉลยกันเองแล้วกันนะให้เล่ากันเองแล้วกัน
ครับ
ครับ
อ่ะให้แต่ละท่านพูดถึง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้มพี่เข้มล็อกผมไว้ทำไมเนี่ยเดี๋ยว
เขินนะครับเขินกล้อง เขินกล้อง
กล้องเยอะเหรอ
กล้อง
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
โอ้
ครับอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านพูดถึง character ของตัวเองในละครเรื่องนี้กันหน่อยครับผมเริ่มจากพี่ออฟก่อนเลยครับ
ครับผมรับบทเป็นแสวงครับเป็นผู้จัดการหน่วยสินใหญ่นะครับตัวแสวงนี่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเอ่อเดาใจยากมากนะครับแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอำนาจแล้วก็ทุกอย่างจะต้องตรงไปตามที่เขากำหนดทุกอย่าง
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นคนตัดสินใจแล้วคือต้องทำให้ได้
อ่าและอีกหนึ่งบทบาทก็คือเสือ
ทองครับ
โอ้โหร้ายกาจมาก
เสือทองนี่เน้นเน้นปฏิบัติเน้นทำ
เน้นปฏิบัติ
ใช่
มันยังไงครับพี่อย่าพูดเสี่ยว
ตัวเสือทองเขามีภารกิจครับเขาจะไม่ไม่พูดเยอะอ่าเขาก็เวลาเขาออกออกล่าหรือออกปล้นเขาก็จะเน้นทำ
อ่าเวลาสงกรานต์มีความหวังเวทก็คือจัดเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็ อี พี แรกเจอกับ
อ่ะโทษนะครับโทษนะพี่ออฟนะเข้มทำอะไรอ่ะเข้มทำอะไรอ่ะอุ๊ย
เข้มว่ากินกระเทียมที่ไหน
ใช่
เข้ากับบทเลย
เพิ่งกินกระเทียมเจียวมา
อ๋อเหรอ
เข้ากับบทเลย
แล้วหายใจแล้วมันมีกลิ่นก็เลยแบบ
อันนี้
โอ้
อันนี้ออกไม่ได้นะครับอันนี้ออกไม่ได้
ขอ
ไม่ออนเลยจ้า
อ๋อ
โอ้
ไม่ไม่เขากำลังโปรโมทละครอยู่เพราะถ้าใครย้อนกลับไปดู
ขอโทษขอโทษ
อี พี หนึ่ง อี พี สองอ่ะ
ใช่
พระเอกนางเอกจะทะเลาะกันเรื่องกลิ่นปากเรื่องกับกินไอ้นี่
ของเขามีของเขา
กินกะปิกินกะปิ
อ่า
อ๋อเขาจะ relate กับละคร
เอออ๋อ
ใช่เปล่าตรงนู้นอ่ะเอาเอา
โอ้โหได้สปอนเซอร์โอ้โห
เอาเอาด้วยเหรอ
ไปเรื่อยละ
เอาแล้วสปอนเซอร์เข้าแล้ว
อันนี้กินพร้อมกันเหรอกินกินพร้อมกัน
เข้มสารบอกว่าอยาก ไม่ต้องเนาะ
ไม่พี่
โอเคอ่ะขออนุญาตต่อครับพี่
ครับ ก็คือ
ครับ
เอ่อเสือทองก็ออกมาปฏิบัติงานภารกิจแรกก็คือปล้นแล้วก็
เลย
มีเข้มเข้ามาร่วมด้วยเป็นแบบมาเจอกันเป็นพี่ชายเนาะครับเป็นเสือ
ธงชัยคือเสือเพชรครับ
เพชรครับ
เสือเพชร
ครับ
เสือที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในในกลุ่มเสือเนาะก็ก็ในเหตุการณ์นั้นแหละครับที่เขาจะต้องออกมาปล้น
โอเคได้อ่ะพี่ขออนุญาตข้ามไปหาพี่เข้มก่อนนะพี่เมย์นะอ่ะพี่เข้ม
ครับ
สำหรับเรื่องนี้ character เป็นยังไงครับ
เล่นเป็นสี่ character ได้มั้ง
เออสี่เลยเหรอเล่นสี่
สี่ character เพราะว่าเสือเพชรเสือเพชรเป็นตำรวจปลอมตัวมาอยู่ในชุมโจร
อ่ะ
ในในเวอร์ชั่นของความเป็นตำรวจของพี่ธงชัยเนี่ยก็จะมีความแบบมุ่งมานะมุทะลุก็จะมีคนรู้แค่คนเดียวคือพี่เอ็กซ์
ครับ
คือพี่เล่นเป็นใครนะ
หาร
ทหาร เสือหาญจะมีคนเดียวที่รู้แล้วพอมาอยู่ในชุมเสือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไม่ฆ่าคนแต่จะเป็นการปล้นแบบด้วยวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ที่ดีพอเขามาเป็นเสือเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดการแบบการตายที่ไม่มีที่มาที่ไปแล้วแบบเป็นการตายที่
เอฟ ซี เอฟ ซี แสวง
ไม่โดดนะไม่โดดนะครับไม่โดดนะครับ
เอฟซี ด้านบนคะ
ห้ามนะฝากรปภด้วย
โอ้ เอฟ ซี ชั้นบน
ต่อครับต่อ
เอออันนี้บัตรเท่าไหร่ฮะ
เฮ้ยใช้เงินแก้ปัญหาเลยเหรอ
อ๋อครับพี่เพชรเนี่ยเสือเพชรเนี่ยตายโดยมีเงื่อนงำ
ครับ
แล้วโดนถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้ายแล้วทีนี้ตัวธงฉานเนี่ยก็คือธงที่เข้ามาปัจจุบันเนี่ยต้องเข้ามาสืบว่าพี่ชายตายเพราะอะไร
อ่า
เงื่อนงำตายจากพี่ออฟหรือเปล่าหรือตายจากเสือหาญหรือตายจากใครต้องมา
ครับ
ก็ก็ต้องเข้ามาอยู่ที่สิงห์สยาม
ได้
แล้วทีนี้การเข้ามาของธงฉานเนี่ยก็จะเป็นอีก character หนึ่งก็จะเป็นแบบ character แบบกวนๆซึ่งโดยโดยจริงๆแล้วเขารักในความถูกต้องมากๆก็ต้องมาแก้ข้อข้อคอรหาให้กับพี่ชายอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นสี่ character ที่ต้องเล่น
โอ้ก็เลยเป็นการแบบความเข้มข้นของละครเรื่องนี้ในบทบาทคุณด้วย
ใช่ใช่ ความยากก็จะอยู่ที่ตรงนี้
ฮะ
แล้วทีนี้ยากอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมาแบบกวนประสาททุกคน
ครับปั่น
เล่นแบบเป็นปั่นทุกคนอะไรเงี้ยแต่พอเล่นไปเล่นมามันกลับกลายว่ามันติด character
ครับ
ก็เลยแบบเอ๊ะพอมันติด character มันก็เลยเล่นง่ายมันก็เลยแบบต่อเติมในรูปแบบของความความเป็นตัวละครได้แบบง่ายอยากเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับพี่
ครับ คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตมินิฮะอ่าโอเคไปเลยเอาไม่เราไม่สนใจด้วย
ใช่มันมันก็เลยแบบพอมันจุดติดในจุดที่เราสามารถเล่นได้บทมันก็เลยไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมแล้ว
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่
คุณเล่นแบบเนียนสุดบทไม่มีเลยเหรอ
อันไหนที่ผมไม่มีบทอ่ะผมจะเล่นได้ได้ลื่นมาก
อ๋อ
ใช่
แล้วถ้ามีบทปุ๊บ
ผมจะพูดให้จบแล้วผมก็รอเล่นของผมที่ทีหลังอีก
อ่าโอเคเขาทำการบ้านนะ
การบ้านทำการบ้าน
เออ
ยิ่งมาเจอกับพี่วี่ที่ที่เป็นคนที่เอาใจใส่แล้วก็มีรายละเอียดแล้วตามใจนักแสดงทุกคนอ่ะ
อ่า
เราก็ยิ่งแบบขายงานได้เยอะ
อ่า
พี่อันนี้ดีไหมเอาไหม
เออ
เออพี่ว่าน่ารักพี่ยิ้มพี่หัวเราะพี่ดูในห้องพี่พี่วี่จะควบคู่ไปสองตำแหน่ง
ครับ ครับคืออะไรฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
Switcher
กับ
เชอร์
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
ไปในตัว
เป็น ดี พี เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ครับ ใช่ใช่
และดูแล้วสนุกเพราะว่าเราดู โอ บี เสร็จแล้วก็เราอมยิ้มแสดงว่าคนดูต้อง
ครับ
อมยิ้มตามสนุกตามแน่นอน
นะฮะซึ่งวันนี้เมเมมาไหมฮะเนี่ยมานะฮะ
มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคอย่าเปิดเหรอคนนี้เขาไม่หยุดเลยเหรอนะฮะเมเมครับที่พี่ออฟกับพี่เข้มพูดเป็นจริงไหมฮะตอนเขาพูด
ฮัลโหล หมายถึงว่า character เขาเหรอ
character ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเล่ามาเนี่ย
จริงๆเข้มในเรื่องเขาเล่นเป็นตัวเองค่ะ
โอ้ยเอาละยังไงอะกวนๆน่ะเหรอปั่นๆน่ะเหรอ
ไม่กล้าเลยแต่จริงบะหมี่เนี่ยบะหมี่ไก่ฉีกอ่ะมันจะมี กระเทียมเจียวใช่ไหมเดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อนแป๊บนึงนะ
อ่า อ๋อเออแล้วไงแล้วเราเรื่องละครแล้วเหรอ
ให้มัน เลอทีมันจะแบบ
อ่าโอเค
เหมือนเราเพิ่งกินอิ่มใหม่ๆอ่ะ
ได้
อ่ะผมพูดต่อเลย
เจ๊เข้มบอกว่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอแก้ต่างขอแก้ต่างจริงๆแล้วเข้มเป็นคนที่สุขุมมาก
ครับ
ด้วยนิสัยส่วนตัวจะไม่ค่อยแบบซุกซน
เหรอ
จะเป็นคนน่ารัก
ครับ
เล่นถูกจังหวะตลอดเวลา
<laughs> จริงไหมฮะ
ใช่
ข้ามค่ะตรงข้าม
ตรงข้าม ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงกันข้ามเลยอ่ะเมเมเรื่องนี้ character เราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะรับบทเป็นพอตาค่ะก็เป็นคุณครูแล้วก็เหมือนกลับมาจากจากในเมืองกลับมาที่บ้านแล้วก็คุณพ่อป่วยก็เลยมานั่งหาความจริงว่าจริงๆแล้วพ่อเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะแสวงหรือเปล่าเราก็เลยมีความไม่ชอบแสวง ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนไม่ยอมคนก็เลยตีกับพี่เข้มตลอดเวลา
เป็นการกลับมาเล่นละครในรอบกี่ปี หลายปีนะ
เออโอ้ยหลายปีเลยเหรอ
เมย์เพิ่งเพิ่งกลับมารับเพราะว่าเพราะว่าผมเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ว้ายเธอให้เขาพูดไม่ใช่พูดเองอ่ะเมเมกลับมาเล่นละครเนี่ยเพราะใคร
หนูกลับมาด้วยตัวเองค่ะกลับมาเพราะตัวเอง
อ้าว ไม่ได้ทำเพื่อใครเลยเหรอ <laughs> เพราะบทมันน่าสนใจเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากเล่นกับพี่วี่ด้วยพี่วี่เขาล่อซื้อหนูมาก
พอพี่วี่เสร็จแล้วก็เป็นพี่ใช่ไหมล่ะ
พอรู้ว่าเล่นกับพี่หนูก็ต้องคิดนิดนึงว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูก็เลือกพี่ใช่ไหมล่ะ ก็ยังไม่เลือกเห็นไหม
จะเป็นเข้มกี่โมงก็ไม่รู้เออนะได้ร่วมงานกับพี่ออฟด้วยพี่เข้มด้วยพี่วี่ด้วยเป็นยังไงบ้างครับเมเม
ดีค่ะสนุกมากพี่ออฟก็เหมือนเป็นคุณลุงแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดีๆ
เดี๋ยว
เอาดีๆเออนี่
คุณลุงบ้าอะไรหล่อขนาดนี้
เออ
นี่ลุง
ดูเขาเด็กลงนะเนี่ย
ไม่เพราะว่าในกองอ่ะพี่พี่ออฟอาจจะมีความสุขุมสุดแล้วเพราะว่าหนูกับพี่เข้มก็จะเล่นกันแบบเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่ออฟเขาก็จะคอยแบบ
อ่า ครับ
เป็นตัวเบรกใช่แบบว่าเป็นคุณลุงแบบว่าเอออย่าตีกันอย่าตีกันอย่างเงี้ย
เรายังไม่พ้นยังไม่พ้นคุณลุง
เหรอ
คอยห้ามเวลาเขาเล่นกันสนุกสนานของเขา
ครับ
ส่วนพี่วี่ก็คือไม่ห้ามเลยปล่อยเราเล่นไปเลย
สายชิวเหรอ
วิ่งเข้า วิ่งเข้าไร่ข้าวโพดก็คือปล่อยปล่อยวิ่ง
วิ่งเป็นวิ่งเกือบสองกิโลมั้งกว่าจะวิ่งไปเข้าฉากแทนที่จะจะถ่ายทำกว่าจะได้ถ่าย
ครับ
ตอนเด็กสองคน สนุกดีครับเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับผู้กำกับที่ต้องตอนเด็กวิ่งไล่ข้าวโพด วิ่งไล่การเข้าไร่ข้าวโพด
เป็นการละลายพฤติกรรม
วิ่งล้มทุก โอ้โห ไม่คุ้มอะไรสองคนนี่งงมากแรงเหลือไม่มี
แรกๆกันละลายพฤติกรรมแล้วหลังๆเหลวเป๋วไปหมด
หลังๆนะฮะ เร็วเป๋วไปแล้ว
ไม่มีเนื้อ
แต่ว่าจริงๆสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูคือการ action ของละครเรื่องนี้จริงๆพี่วี่มีให้คำจำกัดความไหมฮะว่า action ของละครเรื่องนี้มันเป็นสไตล์ไหนครับพี่
ก็จริงๆแล้วแอคชั่นของผมเป็นสไตล์กึ่งกึ่งเร็วกึ่งธรรมชาติก็คือตามบริบทแต่มีความเท่ในตัวอย่างเช่นการที่จะต่อยเฉยๆอาจจะกระโดดเตะกระโดดต่อยอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเอาท่าความแข็งแรงของของพี่เข้มมาใช้กับพี่ออฟซึ่งเขาบู๊กันได้อยู่แล้วสองคนเราไม่เป็นไม่เป็นห่วงอยู่แล้วถ้ามีท่าเท่อยู่เพราะฉะนั้นเป็นลายเส้นของของของตัวตัวผมเองก็ได้ที่ทำให้ละคร ให้น่าติดตามมากขึ้นโดยที่ใช้นักแสดงที่มีคุณภาพและเล่นได้จริงด้วย ไม่ได้ใช้ stand-in ครับสองคนเขาบอกว่าเหนื่อยมาก ครับ
เอาสิพี่เล่นเองเลยเหรอพี่อ๊อฟ
ครับ ครับตอนเตะต่อยนี่เหนื่อย เขาบอกพอละเยอะละ
เล่นเองเล่นเอง
ยิงกันทั้งคืน
ยิงกันทั้งคืนโอ้
เตะต่อยกันทั้งคืน
ครับ
ครับผม
สำหรับพี่ออฟเอง part การบู๊ละครเรื่องนี้เป็นไงพี่
บูไม่ได้ยาก แต่ ซี จี นี่แหละยาก
โอเค
คือคือบอกเลยว่าในการบูก็อย่างที่พี่บอกว่าเอออย่างน้องเข้มผ่านการบูมาแล้วผมผ่านการบูมาแล้วก็เลยดูมันไม่ยากเวลาเราจูนเข้าหากันแล้วก็ซ้อมในคิวบูแต่เวลาเล่นกับ
ครับ
ซี จี เนี่ยแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่าอย่างเข้มก็ต้องรับ อาคมอะไรหลายๆอย่างอย่างผมก็
อ่ามันมีแรงเนาะ
ปล่อยอาคมอะไรหลายๆอย่างต้องเล่นเองแล้วมันต้องแบบเจออาคมมันก็เลยดูยากแล้วเป็นเป็นการเล่น
ครับ
ซี จี ของการบู
ครับ
มันต้องจินตนาการไปเยอะพอสมควร
โอ้แล้วบางทีบูก็ไม่ได้บูบูคนเดียวนะมันมีทีมมันมีอะไรอีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันอยู่กับหลายคนไง
ครับ
อย่างแก๊งผมมันมีหลายหลายหลายตัวละครที่ที่แบบเป็นลูกน้องแสวงที่คอยเดินตามมันอยู่อะไรเงี้ย
เออ อ่ะ ครับ
แต่ว่าพอเวลาเกิดเหตุการณ์บู๊เงี้ย
อือหือ
ในกลุ่มผมเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นฝ่ายแบบจะเยอะกว่าคนอื่นเขาอย่างอย่างจะต้องไปบู๊กับน้องเข้มเนี่ย
ครับ อ่า
แก๊งผมเนี่ยต้องไปรุมน้องเข้มนะ
ครับ
แต่เข้มจะยากหน่อยเพราะว่าคนเดียว
เออเขามาเดี่ยวๆเนาะเขาไม่กลัวใครเออคือเรื่องนี้กระจายกันบูเนาะเดี๋ยว
ใช่
part การบูเดี๋ยวรอดูในละคร อี พี ต่อๆไปนะครับผมแต่ part นี้นะครับเดี๋ยวเชิญทั้งสามนักแสดงและผู้กำกับนะครับถ่ายภาพนิ่งร่วมกันก่อนเลยนะครับพี่วี่อยู่ตรงนี้นะฮะโอเคนะฮะอ่ะขออนุญาตสลับมาฝั่งนี้นะครับจะได้ balance กันนะฮะโอเค นี่คือทีมที่เป็นสีสันมากๆนะครับในละครเรื่องนี้ฟ้าพยับนะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวแล้วก็พูดถึง character ของตัวเองหน่อยครับเริ่มจากสาก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะสาธิสานะคะ รับบทเป็นสมรในเรื่องค่ะ เป็นสาวชาวบ้านธรรมดานะคะ ที่ สวยและแซ่บในหมู่บ้าน ดูได้จากการแต่งตัวในแต่ละฉากของละครนะคะ ก็จะมีความจัดจ้านมาก character ก็จะแบบ เป็นคนไม่ได้อิจฉาริษยา แต่ จะเป็นคนที่ปากตรงกับใจคิดอะไรก็พูดอย่างนั้น
ครับ
คิดว่ามีความจริงใจระดับหนึ่งเพราะว่าเท่าที่เล่นมารู้สึกว่าไม่ได้มีฉากไหนที่เราเสแสร้ง
อ่า
ค่ะ
ยกเว้นตอนนี้
อ๋ออยู่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมอะไรอะไรอะไรนะ
ไม่แล้วก็จะเป็นคนที่บูชาความรักมาก
เอาเหรอบูชาความรัก
ในเรื่องบูชาความรักมากคือ รัก นายแสวงที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ
ยอมทุกอย่าง ยอมคือว่ายอมให้เขาอะไปรักคนอื่นแล้วเราก็เป็นรอง
เออเข้มโมโหมากเข้มบอกว่าทำไมไม่รักเขาบ้างล่ะไม่มีศักดิ์ศรีเลย
ค่ะงงมากเหมือนกันคือปกติตัวร้ายมันต้องรักพระเอกไม่ใช่หรอแต่นี่ตัวร้ายรักตัวร้ายนะ
นี่เป็นพระเอกคนหนึ่งเหมือนกันเออ
รัก
เดี๋ยวเธอดูตัวร้ายหน้าตาอย่างนี้เธอจะไม่รักได้ไง
โอเค
เธออย่ามองข้ามฉัน
เออ
โอเค
ยังไงพระเอกก็มองได้แต่
เออ
ต้องอยู่ในโอวาทของแสวงก่อน
โอเคค่ะคือในเรื่องก็คือจะอยู่ในโอวาท
เออโอเคอ่ะ
ครับผม
ของมาก
ครับ เดี๋ยวเราดูความแซ่บได้เลยอ่ะพี่แพนล่ะครับ
ผมก่อนเลยครับ
เออคุณก่อนเลยพี่แอนปิดท้าย
ครับแพนนทีเทพนะครับ รับบทเป็นน้อง ตัวน้องนี่ก็เป็นหนึ่งในแก๊งเสือครับ ก็คือจะเป็นลูกน้องของพี่ออฟเขา
ครับ
ลูกน้องแสวงทำงานในเหมืองสินสยามนะ แล้วก็เป็นเปรียบเสมือนมือขวาเนาะพี่ออฟ แล้วก็ยังมีแบบเอ่อ ในแก๊งก็จะมีอย่างโต๊ดเองเชดเองนะครับที่จะเป็นน้องเด่นเรียงที่จะแบบไปทำภารกิจต่างๆให้กับนายเขาประมาณนั้นครับ
ครับ ไร้กาจเลยนะคุณนะ
ผมเหรอ
เออ
ผมไม่ร้ายกาจ
โอ้โห
น่าสงสารพี่แทนน่าสงสารมาก
พื้นที่คุณไปช่วยเขาไงเขาไปปล้นก็ไปกับเขาไม่เมินเขาเลย
คือ คือไปอ่ะไปทุกอย่างคือเปรียบเสมือนแบบยกนายเป็นเหมือนพ่อคนที่สอง
เออ เป็นเป็นเป็นเหมือนใครนะ
เหมือนพ่อเหมือนพ่อครับผม
อ่ะงั้นลองเรียกพ่อดิ
พ่อ
โอเคพอแล้ว
เดี๋ยว
เต็มหน้า
ผ่านเวลาไปเดี๋ยวถูกจองจำเดี๋ยวรอดูสงสารมาก
รอดู
ไม่ต้อง spoil
พี่ก็ spoil เก่งคือจริงๆตัวน้องเองเนี่ยคือด้วยความที่แบบเหมือนรักเจ้านายมาก
ครับ
แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบทำเกินหน้าที่จนเดินเรื่องไปต่อให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น
ครับ
นั่นแหละครับ
โอ้ยเราเป็นตัวละครสำคัญนะเนี่ย
ครับสั่งอะไรนะ
สำคัญ
อ๋อสำคัญโอเค
ในเรื่องสำคัญทุกตัวครับ
อ่า
ผม
มียกเว้นไหมฮะ
ไม่มียกเว้น เพราะว่าทุกตัวละครจะมีตัวแปรของเขาอยู่แล้ว
นี่
ถ้าเกิดว่าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ย ละครจะเดินต่อไม่ได้
อ่าขาดแพ้ได้ไหม
ไม่ได้
ขาดเมเมได้ไหม
ไม่ได้
ขาดพี่ออฟได้ไหม
ไม่ได้
สาล่ะ
ไม่ได้
แล้วพี่เอ็กอะ
อันนี้ได้นะ เพราะว่า
เอา
ไม่ค่อยดี
ได้ที่ไหนล่ะ
เอาเอาเฮ้ยเอาให้
ต้องมี ต้องมีพี่เอกต้องมีพี่เอกนี่จะเป็นตัวแปรสำคัญเลย
โอ้ยเอาละใช่ไหมฮะ
อะไรฮะ
เราเราเป็นตัวแปรสำคัญใช่ไหม
เออ
จริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอ เข้มจริงเหรอ
จริงจริงจริงพี่
มองตา
มองตาพี่หน่อย
พี่คือคนที่จะทำให้ทุกอย่างมันกระจ่างเอง
โอ้อาจารย์
อาจารย์
ใช่
โอ้โหไปเวตลกซะแล้ว
ครับ ผมก็เป็นแสดงเป็นเสือหาญนะครับเป็นสหายกับเสือเพชรเป็นพี่ชายของธงนะครับแล้วก็เป็นโจทย์กับเสือทองในเรื่องนะครับซึ่งเราอยู่ในในซุ้มซุ้มโจรนะฮะด้วยกันนะครับท่านนั่นแหละครับ
เอา
สั้นไหม
มีอีกมีอีก
สั้นเกิน
จุดพีคที่เสร็จเออที่สุดนะ
ที่สุดที่สุด
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
คุณจะเสร็จแล้วเหรออย่าเพิ่งเสร็จได้ไหม
จุดพีค จุดพีคที่สุดนะครับเรา
ทำไมฮะ
ช่วงถ่ายทำไปเรื่อยๆช่วงปลายๆเรื่องอ่ะ
ครับ
พี่เอ็กซ์จะเอาไฮแจ็คมาด้วย
ว้าย
อ่ะ
วงไฮแจ็คเต็มวงเหรอ
อันนั้นวงเขา
เอามาเต้น
เอามาเต้นเลยเหรอมาไหมพี่
โอ้โหมาทั้งรถแห่เขาก็มาคาราโอเกะก็มีนะคนเนี้ยตอนถ่ายอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหมันมาก
พี่เอกลูกปวดหัวนะฮะ
ไม่ปวดหัว
ชอบชอบเฮ้ย
ชอบเหรอ
กินกินยามาหลายเม็ดฮะ
พี่เอ็กซ์ชอบ
กินยามาหลายเม็ด
ชอบชอบชอบ
โอ้โห
มันมากครับ
นิวดูแล้วนิวว่าตัวละครพี่น่าจะเก็บความลับอะไรไว้เยอะมากถูกต้องไหมพี่ห้าม spoil นะมันเก็บความลับไว้ขนาดไหนพี่ตัวละครพี่เอก
ของผมอะฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันเกิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อ่า
ของเนื้อเรื่องนะครับตั้งแต่เป็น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 เสือ
ครับ
จนมาเจอน้องน้องชายของเพชรที่เป็นแสดงเป็นธงของน้องเข้มฮะแล้วก็มาร่วมแก๊งร่วมกวนด้วยกันเพื่อจะหาความจริงที่พิสูจน์ให้ได้เท่านั้นเองครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ
เขาบอกว่าอยากให้แบบเมาส์เรื่องสนุกสนุกในกองถ่ายสักเรื่องหนึ่งมีใครจะเป็นตัวแทนเมาส์ไหมฮะขอเรื่องหนึ่ง
ไม่พอเรื่องหนึ่งไม่พอ
เรื่องหนึ่งไม่พอเลยเหรอ
ใช่
เอาแค่เรื่องหนึ่งมาให้ได้ก่อนมีไหม
คือที่กองเราจะมีเขาเรียกว่าประเพณี ทุกเทศกาล
ครับ
คือร่วมทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่
ฮะ
ปีใหม่ไทยสงกรานต์อะไรเงี้ยเราจะมีประเพณีลอยกระมีหมดเลยครบหมดเลย
โอ้ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นในกองถ่ายของเราจะมีงบประมาณลับๆในการ
งบประมาณเลย
ซื้อแป้งซื้อน้ำแข็งซื้อเครื่องเล่นมาให้นักแสดงได้เล่นอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าช่วงสงกรานต์เราก็จะเล่นกันตั้งแต่วันที่แปด
ครับ
เก้า สิบ สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
เล่นก่อนใครเลย
เล่นก่อนเลยแช่น้ำแข็งกันราดน้ำกันพี่ๆทีมงานก็ชุ่มฉ่ำกัน
อ่าพี่วี่ยังไงฮะดูเหมือนอยากพูด
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมีมีปืนแก๊ปด้วยเหมือนเด็กอ่ะต้องมีปืนแก๊ปพกไม่งั้นไม่เล่นปืนแก๊ปที่ที่เหมือนอันละห้าบาทที่อุดหนุนอ่ะเขาบอกว่าให้ให้เด็กถือไว้ให้ด้วยพร้อมอาวุธก็คือพร้อมลูกกระสุน
ครับ ครับ
ถ้าจะเข้าฉากถ้าไม่มีปืนแก๊ปไม่เล่นครับ
ใช่ใช่
ต้องยิงก่อนเหมือนเด็กนะ
เล่นไม่ได้ ต้องมีแบบปืนแก๊ปอะ
ฮะ
ปืนแก๊ปถ้าเกิดว่าไม่มีผมจะไม่มี energy ในการถ่าย
อ๋อ
ผมจะเศร้า เป็นพี่ๆทีมงานก็หามาให้สองกระบอกสามกระบอกใช้พังแล้วพังอีก
โอ้ยเมเม่ไม่ห้ามเขามั้งอ่ะที่
เล่นกับผมฮะ
เอาเล่นด้วยกัน
คนละกระบอกฮะ ผมก็บอกเมเมก็บอกฮะ
เออไม่มีใครห้ามใคร
วิ่ง ใช่วิ่งไล่ยิงกัน
โอ้โห
ปะเพียวปะเพียวปะเพียว
จ้ะ
ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งได้ป่ะคะ
ได้จ้ะ
ทุกอย่างที่เขาพูดมานะคะ ตอนนั้นอุณหภูมิ สี่สิบ องศา คือจำขึ้นใจจนแบบวันนั้นต้องอัดคอนเทนต์อะลง
อ่ะ
TikTok ว่าแบบเฮ้ยมันร้อนมากแบบจนหนูอะไม่มีแรงจะเดินอยู่แล้ว แต่ว่าพระเอก
ครับ
สาดน้ำ
ใช่ใช่
คอนเสิร์ต
ใช่ใช่
แบบว่าร้องเพลงทั้งวันนางเอกก็คือ enjoy เราไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกนะ ทีมงานทุกคนแม้กระทั่งช่างภาพช่างกล้องอะ
ครับ
สาดน้ำไม่หนูแบบโอ้โห สี่สิบ องศาแบบตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกคน energy ล้นมากจนหนูแบบ เออเพิ่งเห็นแล้วก็แบบตื่นตาตื่นใจมาก
คือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกองถ่ายที่ไม่อยากให้ปิดกล้องเลย
เออ
มันเปลืองดี
มันเปลืองดี
ใช่
มันเปลืองงบดี
ใช่
นะครับซึ่งจะมีภาคสองเลยไหมฮะพี่วี่ทุกคนดูอยากทำงานมาก
ต้องต้องให้ช่อง
อ่า
เอ่อ ภาคสอง
ทุกคนพร้อมใจกันมองขึ้นไปข้างบนอย่างงี้
เขาอนุมัติมา
เพราะออฟฟิศมีเดียสตูดิโออยู่ด้านบนนะฮะ
เฮ้ยแฟนคลับพี่พี่ออฟสุดหล่อ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่
ไม่โดดนะไม่โดดนะครับ
เฮ้ย อันนั้นคือแฟนคลับแสวงเหรอ
แต่
แสวง
อ๋อ
โอ้ย นี่ไงหล่อด้วยตลกด้วยเอาแหละนี่คือเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะจะให้พี่ๆเนี่ยได้สัมภาษณ์ทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ออฟเมเมและเข้มครับเป็นตัวแทนฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องฟ้าพยับนะครับ on air ทุกวันจันทร์อังคารนะครับ เรื่องเวลาเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ
สองทุ่มสี่สิบครับ
สองทุ่มสี่สิบนะครับทางช่อง
ครับ
เจ็ด เอช ดี นะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้มารับชมนะครับแล้วก็มาสนุกไปกับพวกเรานะครับชาวฟ้าพยับนะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับผมเปิดช่อง เจ็ด เอช ดี ไว้รอพวกเราได้เลยครับ
เอ๊เมเมครับ ทำไมอ่ะไม่นี้พูดปุ๊บจะเหน่อเหรอ อ๋อเอาเอาเลย
ค่ะก็ฝากละครฟ้าพยับด้วยนะคะรับรองว่าสนุก แน่นอนค่ะ
เย้ออร่านางเอกที่พูดน้อยต่อยหนักจบเลยเหรอหนู
แค่นี้พี่เข้มพูดไปหมดแล้ว
อ๋อโอเคพระเอกพูดยาก
ครับผมก็ฝากละครฟ้าพยับด้วยครับ ตอนนี้ละครกำลังสนุกครับ แล้วก็เป็นการพลิก character อีกครั้งหนึ่งของผมนะฮะก็ทุกนักแสดงทุกตัวละครมีความตั้งใจที่จะสื่อให้กับทุกคนได้รู้ว่าละครเรื่องนี้เป็นยังไง ก็อยากให้ติดตามชมนะครับฟ้าพยับครับ
เย้ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เดี๋ยวเชิญผู้กำกับและนักแสดงนะครับถ่ายภาพหมู่ร่วมกันอีกหนึ่งครั้งครับผมเชิญครับยืนด้วยใช่ไหมครับโอเคได้ครับ